สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องสระโอค่ะ สระโอนะคะ เป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสระโอ ผสมสระอะนะคะ เป็นสระโอค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูก็มีบทเพลงสระโอมาให้นักเรียนได้ฟังด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกด มาจำเอาไว้ให้ดีมาจำเอาไว้ให้ดี โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกด มาจำเอาไว้ให้ดีมาจำเอาไว้ให้ดี
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสระโอ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกร้องกันด้วยนะคะ สระโอนะคะ ถ้าเป็นสระโอลดรูปนะคะคือตัวรูปสระโอนะคะ ออกทั้งหมดเลยนะคะ คงไว้แต่พยัญชนะที่ถูกสะกด วิธีนี้นะคะ ใช้ต่อเมื่อมีตัวสะกดเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นบรรดาพยัญชนะที่ไม่มีรูปสระกำกับ ถ้ามีตัวสะกดให้พึงเข้าใจว่าเป็นสระโอลดรูปทั้งสิ้นนะคะ เช่น กงค่ะ คำว่ากงนะคะ กโองอกงอ่ะสระโอจะหายไปเลยนะคะ นักเรียนจะเหลือแค่พยัญชนะต้นและก็ตัวสระนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สระ แต่ถ้าคำไหนที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะคำนั้นจะออกเสียงสระอนะคะไม่ใช่เสียงสระโอนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะก็ คุณครูก็อยากให้นักเรียนไปฝึกทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ